สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูบีอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าเด็กๆรู้ไหมว่าวันนี้คุณครูบีจะพาทำอะไรเอ่ย อ่ายังไม่รู้ใช่ไหม วันนี้คุณครูบีมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำ เป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเราอีกแล้ว อ่า ฝึกยังไง เด็กๆดูนะคะ วันนี้ให้เด็กๆนำหนังสือเล่มนี้ เห็นไหมคะ เล่มสีเขียว วิชาคณิตศาสตร์ อ่า วิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่สามอ่า ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดหน้าที่สามให้นะคะ อ่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้าที่สามแล้ว เด็กๆก็จะพบกับหน้านี้ เห็นไหมคะ หน้านี้ หน้าที่เป็นรูปแก้วน้ำแล้วก็มีอะไรเอ่ย มีน้ำกำลังหยดลงมาใส่แก้วอีกหนึ่งใบที่อยู่ข้างล่าง อ่า เดี๋ยวทำยังไงนั้นครูบีจะพาเด็กๆทำอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมหรือยัง อ่า ไปกันเลย อ่า เด็กๆดูนะคะว่าคุณครูบีจะเทน้ำจากแก้วข้างบนลงมายังแก้วที่อยู่ด้านล่างนี้ แบบไหน ให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูบีนะคะ เด็กๆเห็นจุดตรงนี้ไหมคะ อ่า จุดตรงนี้ เด็กๆลากลงมาตามคุณครูบีเลยค่ะ นี่ดูนะคะ อ่า ลากลงมาแบบนี้ให้ถึงหัวลูกศรตรงนี้ เสร็จแล้ว ต่อไป จุดตรงนี้ อ่า เด็กๆลากลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ถึงหัวลูกศรเลย นี่เสร็จแล้วหนึ่งแถว ต่อไปค่ะ จุดนี้ค่ะ อ่ะ ค่อยๆลากลงมาค่ะ ให้มันถึงหัวลูกศร นี่ อ่า ต่อไป ลากลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แถวสุดท้าย เด็กๆดูนะคะ ลากลงมาค่ะ ชึบ แบบนี้ แล้วก็ลากจากจุดนี้ ลงมาให้มันถึงหัวลูกศร ชึบ อ่า จุดสุดท้ายค่ะ ลากลงมาให้ถึงหัวลูกศร ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหม ง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีแก้วที่อยู่ข้างบน นี่ สามรูปเลย แล้วก็แก้วที่อยู่ข้างล่าง สามรูปเลยค่ะ ระบายให้สวยงาม แล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ